อ้าว เพื่อนมีเข้าอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยให้เพื่อนเราเก็บไปก่อนก็ได้นะครับ
Bagaimana juga tetap tampan.
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง armwinly Channel นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาเล่นนาคอตลงแรงนะครับผม ก็ไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ โอเคจังหวะนี้ที่เลนบนนะครับผมก็บวกกันหน่อยนิดนึงนะครับ สวยเลยครับผม ตัวโกงหลุดนะครับผม อุ้ยกลางก็ได้ครับ เดี๋ยวไปซ้อนกลางแป๊บนึง โอเค เพื่อนเรารอดครับ ตรงนั้นว่าไง โอ้โหไวโอเลตจะตายครับผม โอ้ถ้ามี flicker จังหวะเมื่อกี้นะครับผมน่าจะได้ kill นะ โอ้โห ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวใหม่เนี่ย เป็นโหด ความโหดอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ที่เลนล่างครับผม แวนกำลังยิงฟรีเลยครับ จังหวะนี้ผมกำลังจะเปิดมังกรนะครับ เปิดออกมาก่อน อ้าว โดนมังกรสตันนะผม และโดนมังกรสตันนะเมื่อกี้ แกคงจะบอกว่าแกสวยจัด โอเค จังหวะนี้ครับผม ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ สำหรับ นาคอตนะครับผมก็จะออกเป็นสายตีนะครับ เป็น damage โซลิเวอร์นะครับผม จังหวะนี้มังกรคงไม่มีใครเอาหรอกนะครับ ใช่ปะ โอเค โอ้โห คิวเลนเรา คิวเลน <laughs> ทูเลนนะครับผม ทูเลนเราได้ kill ไป โอ้แพนด้าครับผม เสีย kill ที่แพนด้า เราจะไปเก็บ kill เพื่อนคืนนะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ ผมกดผิดเนี่ย <laughs> เลื่อนผิด ไม่ได้วะ มันต้องเอาแล้วจังหวะนี้ครับ เอา เพื่อนมีเข้าอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยให้เพื่อนเราเก็บไปก่อนก็ได้นะครับ เราไม่อิจฉานะครับผม ผมเข้าไปแล้วผมจะตายไง ล่างล่าง ผมจะเดินโซนแบบนี้นะครับ ความได้เปรียบของทีมนะครับ ผมก็เพิ่งได้ skin นี้มานะครับผม คือแบบรอตั้งนานแล้วนะครับก่อนจะรีนะครับผมเก็บลูกแก้วให้ตั้งนานเลย รอตั้งนานอ่ะกว่าจะมาได้นะครับ ตรงที่เลนกลางอาจใจเย็นหน่อย <laughs> รู้สึกว่า ทุเรนเรา แบบ เข้าแบบอย่างห้าวเลย โอเคเล่นได้ครับ มังกรล่ะเล่นได้อะ แต่ถ้าผมเล่นกับทีมเนี้ยผมเอามังกรตั้งแบบ นานแล้วนะครับแต่ผมเล่นคนเดียวไง ผมเลยไม่ค่อยอยากเอามังกรนะครับเดี๋ยวโดนล้านนะครับผม ใกล้ละโอเคจังหวะนี้ต้องใช้อันติแล้วก็ควบคู่ไปกับ ฟ้า พานิชป่าของเรานะครับ ฟืดทีนึงไม่โดนครับ จังหวะนี้ก็เอาฟ้าแล้วเสร็จแล้วก็จะรีบไปเลยนะครับ โอ้เข้าไปไม่ได้วะ โดนสกัดก่อน อันติไปจังหวะนี้สวยงาม โอเค ถือว่าคุ้มนะครับ กำลังจะมาตีป้อมแตกก่อนนะครับ แบกของเราซอยยิกๆเข้าไปอะ เฮ้ยแวนโดนได้เว้ย ผมอยากได้ดาบคีที่ข้อมากกว่า ส่วนมากผมจะฟาร์มแต่ buff นะครับจะรีบ ชอบรีบไปออก่อนนะครับ ไม่รู้ทำไม เอาอีกแล้วมีประเด็นครับ โอ้โหเราก็โดนประเด็นของแพนด้าเหมือนกัน หลบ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  skill ก่อน รีบจบโอ้ แกจะรีบไปไหน <laughs> เบื่อทีมวะ ใจเย็นลูก ใจเย็นครับ เฮ้ยถ้าเล่นเกมไปแบบนี้ถ้าโยนเกมนะครับผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะ ไหนว่าบอกเราให้รีบจบอะ ก็ยังมาเล่นแบบเหมือนเดิมอยู่ ก็ไม่ได้โยนนะครับ เราจะเข้า หลังนะครับ โอ้โหไวโอไม่ตาย คือถ้าผมอยู่ต่อนานกว่านั้นนะครับผมน่าจะตายแล้ว ไม่ชอบเครื่องผมชอบค้างอะ ไม่ได้วะ เฮ้ยแต่โดนไวโอแค่สะกิดนะครับผม โหยโดนตันว่ะ โอเคจังหวะนี้ก็กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะครับ คือตอนนี้เล่นง่ายมากๆแล้วนะครับ8 นาทีก็ จะขึ้นป้อมได้แล้วนะครับเกมไวมาก คือสำหรับนาคอตนะครับผมใช้เป็นรูนคีย์แล้วก็ดูดเลือดนะครับผม สำหรับใครที่สงสัยนะครับ โอ้โหและเดินแจกป่าวะ อุ้ย โดนแทงสตันพอดีเลย เกือบตาย ชึบ ฉับ โอ้โหค้างว่ะ เดี๋ยวก็ได้เครื่องใหม่แล้วครับเล่นไป เดี๋ยวบ่นเล่นไป <laughs> ผมไม่ตายวะ เฮ้ยปกติโดนนัดเดียวถึงกับชีวิตนะครับ skill หนึ่งของผมอะ จริงๆแต่เขาไม่ตายอะเมื่อกี้เห็นปะ ผมจะรีบเอามังกรแล้วรีบไปเติมไฟกับเพื่อนนะครับ คือผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย Dark Slayer ก็ได้นะครับ คือมันเอาไม่ยากถ้าอยู่กัน เยอะๆนะครับผม คือแวนเอามานาไปแล้ว ยังไงก็ได้นะครับ จังหวะนี้วิธีเลนล่างก่อนนะครับคือการเคลียร์คลิปแบบ ให้มันเข้าพร้อมๆกันนะครับ โอ้ย ไม่ตายว่ะ มาแทงมาละ โอเคเหยื่อของเราคือแทง จังหวะนี้สปีดพูดดีป่ะวะ ปล่อยมังกรไปแล้ว ตีป้อมครับตีป้อม จบไป คือผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทีมเล่นดีมากนะครับ แค่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ขึ้นไปแล้วก็ตกขึ้นไปแล้วก็ตกนะครับ โคตรเซ็งเลย ดูคะแนนผมดิผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ทูเลนน่าจะได้คิว แรดเยอะเกินไปนะครับแรดก็แจกไปเลยมั้ง <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คือแรดเขาสงสัยเขาไม่อยากเล่นนะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง armwinly ด้วยนะครับผมต้องฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดซับด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตบองอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ดปิดไฟก่อนนอนเล้าลมหนึ่ง